กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะฮะบิลพอ คุณหมอบิวกับคุณหมอพอนั่นเองนะฮะวันนี้เรามาส่งม้าครับชื่อเกมว่าส่งม้าไปให้ถึงฝันนะฮะ
อ่า
โอเคเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยว K กับ H L L กับ J นี่อยู่มันมือพันกันเลยเนี่ย
K H K H J L นี่ครับ เกมง่ายๆครับไม่ยากครับแค่ให้เราพาม้าไปให้ถึงแค่นั้นเอง เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรู้ว่าใจเย็นรู้ว่าไปเลยโรเบิร์ตรู้ว่าไป เราต้องพาม้าเดินไปให้ได้ครับ
มันต้องเป็นจังหวะเว้ย
เราถ่ายหน้าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมีบอย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยโอ้ย
ใจเย็นไม่เอาลูกไม่เอา
แม่งฟีดแม่งฟีด
มากูหัวโคก
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยจ้ะ
เป็นท่าเดินท่าใหม่โอ้ยเอวแม่งดี
เฮ้ยจ้ะ
เป็นท่าเดินท่าใหม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยฟีดนิดนึงเอ๊ะแม่ฟีด
ลุกพ่อลุกโอเคนี่ฮะเป็นการส่งตัวที่ยอดเยี่ยมครับไปแล้วครับ
สเต็ปขา
เป็นการวิ่งที่รวดเร็ว ไปแล้วครับ
โอ้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนิดนึงมาแล้ว ไอ้นี่มึง
ขาหลังเลยไม่ไปวะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่สนแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เป็นการบังคับที่สุดยอดมากเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
ขาอ่อนเพลียมากฮะ ขออีกรอบหนึ่งฮะยังไงก็เราต้องชนะนะครับเราเป็นเกมเมอร์นะครับเราต้องชนะให้ได้ครับ เกมแค่นี้มันไม่ยาก เกินคนนะไปแล้วไปเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น เฮ้ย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 
เอ้ย
เกือบ เงียบเงียบ กลัวขาข้างยังไม่พิการกดปุ่มไหนวะ
J กับ
J โอเคอันนี้
L ไง
J J L เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ยล้อฟรี
มา
แม่งแรงหนึ่งแรงม้าเนี่ย
แรงมา เอาละ ใจเย็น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 
ไอ้เหี้ยคอน่าจะหัก
ใจเย็นกูเดินอย่างนี้แหละไปอย่างนี้แหละไปละไปละไปละ เฮ้ยเฮ้ย no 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 ถอยกลับมาลูกถอยกลับมาใจเย็น นี่ ไม่ใช่หีพูดผิดเฮ้ยพูดคำหยาบอ่ะเขิน สนิทพ่อสนิทแม่ด่าเนี่ย เดินแค่นี้เลยไปดิไปดิ ดูคอ เมาไปแสเลย ไปแล้วกูเดินอย่างนี้ดีกว่าแม่งไวกว่าอีกเนี่ย ไปแล้วกูไปแล้ว ถึงไหม
นี่ยังไม่ถึงแบบครึ่งทางของมันเลยไม่ใช่เหรอ
เออว่ะข้างล่างนี่ว่ะ โอ้ยเดินไปถึงขาหักตายเลยเอาละ
ขาหักแล้ว
เอาไปเถอะ
นี่เราขาดขาแล้วโดนหักขา
ไม่เป็นไรกูเดินอย่างนี้ก็ได้เอ้ากูเดินอย่างนี้ก็ได้กูไม่ง้อ ไม่ง้อ สองแรงม้าเขาเรียก สองแรง
เหลือสองแรงมา
ไปแล้วอ๋อมันห้ามโดนหินนี่หว่า ไปแล้วสองแรงม้าไปแล้ว
ดูแม่ง
ไม่สนกูไม่สน speed 9 speed 9ไปดิลูก
ติดติดเฮ้ย
ไป
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้ เจะ แบบ
แอปแอป เย้ ขึ้นมาเกิด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่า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 อยู่ก่อนลูกอยู่ก่อนโอ้นั่งพักกูเหนื่อย
เอานะ
นั่งพักก่อน ไปลูก นี่ เอ๊ะ กูกูกูไปไป
ใช้ตูดกับใช้พลังแล้วเหี้ย
ไปโน่ ไปกลับไปข้างหน้าไม่เดินหลังไป เหี้ยไป
ไกลแล้วไกลแล้วขามันยันน่ะ
กูไม่นิ้ว ไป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  ไปยี่ แม่จ๋า หนูจะไป หนูจะไปข้างหน้าแม่แม่จ๋า แม่
เหมือนเด็กเลย
ไป
ไป
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ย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 
แอบ
เงี้ย ให้พอเล่นไหมโอเค พอมาเล่น
มันตัวอะไรบ้างวะ
นี่ไง J H นี่อย่างนี้อย่างนี้เลย4 ตัว
เออ นี่
เออไป
อ่ะ
มึงก็วางอย่างนั้นนั่นแหละเออไปไม่รูนพอเล่นนะจะไกลกว่าผมหรือเปล่า ใจเย็น
มันฟรีมันฟรี
ใจเย็นอ๋อ เฮ้ยโอ้โหแม่งโปรเฮ้ยไป
นี่พี่ เหี้ยไม่ได้ดู
เฮ้ย เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไปเอาไป มันต้องเป็นจังหวะหัวใจ
สามชาติเลยจึงจึงตึง เออน่ะเรื่อยๆอย่างนั้นแหละเออแม่งผิวเว้ยแม่งผิวเว้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเอ้ย เอาเขายัน เอาปากยันไว้ยันไว้ไม่เป็นไรเราเก่งโอ้ดู
ไอ้เหี้ยมันลุกไงวะ
เดี๋ยว เอาขาหน้าดิขาหน้าขาหลังไม่ต้องมึงจะไปทำทำไมเออ
มีบอย
นี่มึงจำใช่ไหมจำมือ
ไอ้เหี้ยมันไม่ลุกให้อ่ะ
เอาละ โอ้โหแม่ง head spin ด้วยเอาโหดูดิแม่งมันเทพจริงโอ้
นี่ ไอ้เหี้ยมันไม่ลุก
เอา
มันกำหลัง มันไม่ลุก
เออ
โอเคไปต่อได้ครับ ผมมีวิธีแก้เยอะครับ
ไปละ ใจเย็นใจเย็นเบรกก่อนใจเย็นเบรกไปเลยเอ้ยยกล้อเรียบร้อยมึงหมดแล้วแข็งเลย
โอ้โหแม่งอุตส่าห์ฟรีตั้งนานไอ้เหี้ย
เนี่ยเอามาอีกรอบนึงครับเราให้โอกาสคุณครับเราใจดี
โอเค
ตั้งใจนะฮะเด็กเกมนี้ต้อง
เมื่อยคอว่ะ
ตั้งใจนะครับกูปวดท้องเนี่ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ให้ขาติดพื้นนะครับตาขาติดตาตาเป็นตาเลยไอ้ตาติด
แม่งขัดตาเลย
ไอ้ตาติดไม่ไหมไอ้ตาไปเลยอะ ไปครับไปครับไม่ต้องรีบครับใจเย็นเดี๋ยวขาหัก หินต้องระวังอย่ารัวขาอย่ารัวขาเดี๋ยวหัก
โอเค
เอ้ยแม่งไกลกว่ากูแล้วเนี่ย ไปเลยนั่งดูตาไปเลยเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ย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 
มันฟรีอ่ะ
จบ
เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่า
พอไปดีกว่าเซ็งว่ะ
เดี๋ยว มันเกมมันง่ายเกินอ่ะ
ไปหาเกมใหม่เล่นดีกว่า
มัน โอเค
โอเคไปละ
เกมมันไม่มีอะไรเยอะอ่ะมันต้องเยอะกว่านี้เนาะ
กูยังไม่ได้กดปิดอ่านเลย
ไอ้เหี้ย